สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันในช่องเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมมาส่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ครับก็เช่นเคยนะครับ เวลาเจอพระนะครับ เนื้อหาสวยๆธรรมชาติดีๆนะครับ จะอยากจะมานะครับ มาส่องมาชมกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผม ก็วันนี้ครับผม ก็มาเป็นนะครับ เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ องค์นี้บอกเลยครับว่าเนื้อหาองค์นี้ไม่ธรรมดานะครับ ก็คือเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมมาส่องกันว่าไม่ธรรมดานะยังไงนะครับ แต่ที่เห็นนะครับ แต่ที่อยากให้เน้นขององค์นี้ก็คือนะครับ ที่ผมแบบ เห็นแล้วก็ชอบนะครับ ผมก็จะเป็นผิวพรายเงินครับเนาะ พรายเงินครับเพื่อนๆพี่เห็นไหมครับส่องกับไฟนี่ครับ นี่ครับจะเป็นพรายเงินฉาบผิวนะครับ จะออกไปทางสำริดเลยนะครับสำริดเงินครับผมเนาะ ก็คือแก่องค์นี้แก่เนื้อเงินนะครับแก่เงินครับ แก่เงินเก่าครับเพื่อนๆพี่เดี๋ยวเรามาส่องกันอีกทีนะครับ แก่เงินเก่าก็คือตามที่บอกไปนะครับ ว่าพระโบราณเนาะ เวลาสร้างพระนะ ถ้าใครมีของมีค่านะครับที่ตัวเองรักที่ตัวเองห่วงนะครับถ้าเรา เอาไปเป็นมวลสารนะครับ เพื่อสร้างพระสืบสานพระพุทธศาสนานะครับ เขาจะได้บุญเยอะนะครับผม เขาจะได้บุญเยอะนะครับ นี่ครับ นะครับ นี่ครับองค์นี้ก็เลยเป็นแก่เงินนะครับเนาะ จะเป็นผิวพรายเงินนะครับไปออกทางสำริดเงินนะครับนี่ครับเพื่อนๆพี่ๆครับดูความเก่าครับนี่ครับ องค์นี้ครับส่องนี้แบบ นะครับจัดจ้านครับเพื่อนๆพี่นะครับตะไบก็ตะไบเก่านะครับเห็นไหมครับผิวกลับหมดแล้วนะครับ เนี่ยครับไม่มีคมแล้วนะครับเนี่ยเก่าจริงครับเพื่อนๆพี่ องค์นี้ครับเนาะหนึ่งก็คือนะครับพรายเงินครับเนาะ พรายเงินครับแล้วก็ ที่ผมชอบอีกอย่างนะครับเพื่อนๆพี่ดูตรงหน้าท่านนะครับนี่ครับ ตามุ้งครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ หรือการสานกันของโลหะนะครับนี่ครับ เพื่อนๆพี่ๆว่าต้องเก่าขนาดไหนครับถึงจะมีนะครับเนี่ย ถึงจะมีพระ ตามุ้งพวกนี้นะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ในตาก็เป็นสนิมออกไซด์นะครับสนิมเขียวนะครับสนิมเขียวเก่าครับ คราบไขนะครับผมแล้วก็นี่ครับ นี่ เพื่อนๆพี่ดูนะครับ การผุก่อนครับเนาะ การเซตตัวการผุก่อนของโลหะนะครับ โลหะผสมนะครับเห็นไหมครับ ยุบครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวลงกล้องส่องอีกทีนะครับนี่ครับนี่ครับ ความเก่านะครับแล้วก็ ดูครับดูตามร่องนะครับนี่ครับ เก่าไหมครับ นี่ครับ ร่องพวกนี้เป็นร่องตอกนะครับ เป็นร่องตอกนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคิดภาพไม่ออกก็เหมือนตอกตาของวัดห้วยเขนนะครับเนาะ ตอกตาพระแต่งพระนะครับนี่ครับ เพื่อนๆพี่ดูรอยตอกเก่านะครับเห็นไหมครับ ต้องตอกกี่ปีนะครับเพื่อนๆพี่ถึงจะเป็นเก่าอย่างนี้นะครับนี่ครับ นะครับ แต่ก็มีบางองค์นะครับที่เป็น รอยอยู่ในพิมพ์นะครับหลังท่านจะปูดขึ้นมานะครับในร่องนี้จะปูดขึ้นมาแต่อันนี้เป็นรอยตอกนะครับ ตอกเก่านะครับแต่งเป็นตัวเต่านะครับผมเนี่ยเพื่อนๆพี่ดู นี่ครับ ความเก่าครับของรอยตอกนี่ครับ นี่ครับต้องกี่ปีครับเนี่ย นะครับ อาจจะมีคำตอบในใจนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่ครับ ก็ ก่อนจะลงกล้องนะครับก็เพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ก็พูดกันตรงๆนะครับ เล่นพระเก่าครับ เนาะผมชอบเล่นพระเก่า เล่นพระเก่าครับ ดูให้เก่าครับดูให้เก่าดูพระให้เก่านะครับดูให้เก่ามันก็แทบจะจบแล้วครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่ครับเนาะ เพื่อนพี่ว่าเก่าไหมล่ะครับนี่ครับ ดูตรงไหนก็เก่านะครับเนี่ย เล่นพระเก่าครับ เนาะ มันก็ดูให้เก่าครับดูให้เก่าก็จบแล้วนะครับ แต่จะมาให้ผมดูแบบ ของแท้ต้องมีติ่งตรงนี้นะ ต้องมีติ่งตรงนี้นะครับ พูดตรงๆครับมีใครเกิดทันตอนสร้างบ้างครับ แล้วรู้ได้ไงครับว่า เห็นเหรอครับมีภาพยืนยันไหมครับว่าเขาทำตรงเนี้ยตอนเขาสร้างอ่ะมีติ่งตรงเนี้ยแท้แล้วไม่มีติ่งเก๊ ก็คือในสายตาผมนะครับเล่นพระเก่านะครับก็คือดูเก่าคือแทบจะจบแล้วนะครับ ส่วนอื่นก็คือเป็นส่วนประกอบนะครับผม แต่นะครับก็คือเล่นพระเนาะนะครับเนาะ พูดตรงๆครับ พระหลวงพ่อเงินนะครับเต่าครับถือเป็นเครื่องรางครับ เครื่องรางต้องดูอะไรครับดูศิลปะนะครับ เขาไม่มีตำหนิตายตัวนะครับแล้วพระหล่อโบราณครับ พระหล่อโบราณงานทำมือครับ เขาไม่ได้สร้างเป็นวาระเยอะๆนะครับผม ก็คือนะครับใครก็ดันด้นมาหาหลวงพ่อเงินนะครับ มันก็จะมีช่างนะครับเป็นช่างชาวบ้านนะครับผมคือพิมพ์นิยมเนี่ยเป็นช่างหลวงนะครับก็คืออันนั้นอาจจะมี จำนวนนะครับผมแต่เนี่ยช่างชาวบ้านนะครับเวลาเขามาเขาอยากได้นะครับ เขาก็มาเหมือน หลายตังนะครับเนาะมาจ้างเขา หล่อนะครับพอได้เสร็จแล้วก็ไปให้พ่อเงินเสกนะครับผม ก็ถึงที่บอกนี่ครับเนาะ เนี่ยแก่เงินนะครับผิวพายเงินหรือสำริดเงินเนี่ย นะครับ เขาอาจจะมาแล้วเขาก็เหมือนคนมีตังนะครับเนาะมาศรัทธาหลวงพ่อเงินนะครับแล้วก็มาสร้างมาจ้างช่างทำนะครับแล้วก็เอาเงินนะครับเอาเงินเอาอะไรของตัวเองมีที่มีนะครับเครื่องประดับนะครับนาคเงินนะครับ ใส่เข้าไปนะครับผมแล้วก็หล่อขึ้นมานะครับแล้วก็ไปให้หลวงพ่อเงินเสกนะครับ นี่ครับ นี่ครับมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่ครับ ก็เล่นพระเก่านะครับเนาะก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ก็ดูให้เก่าครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่ครับ ดูให้เก่ามันก็แทบจะจบแล้วครับเนาะ นะครับ แต่ต้องดูนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องด้วยเลยดีกว่าครับเนาะจะได้ดูไปด้วยนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับเพื่อนๆพี่นะครับ สีสันวันนะอย่างเงี้ยเพื่อนๆพี่ต้องว่า ต้องกี่ปีล่ะครับเนาะ เขาถึงจะเซ็ตนะครับเขาถึงจะผุก่อนได้ขนาดนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ครับแล้วดูนะครับ ดูนะครับผิวพื้นผิวครับเห็นไหมครับสนิมเขียวครับ เกาะแน่นนะครับ เห็นไหมครับ ความเก่านะครับแล้วก็ความ เหมือนไม่วาวหมดวาวของโลหะนะครับเนาะ นี่ครับ ต้องกี่ปีนะครับดูนี่ ดูตรงหน้าเต่าเนี่ยเห็นไหมครับ กราบตะกันต่างๆนะครับอันนี้เป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะผสมนะครับผมนี่ครับ ดูตรงแก้มด้านนี้นะครับเห็นไหมครับตามุ้งครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ ความเก่านะครับแล้วก็นี่ครับหลังเต่านะครับเห็นไหมครับตอกนะครับเพื่อนๆพี่ ดูในร่องนะครับเนี่ย ต้องกี่ปีครับ ถึงจะสภาพนี้นะครับผม แล้วก็ในตาที่ตอกเห็นไหมครับเซตตัวนะครับเนี่ยสารกันโลหะสารกันครับนี่ครับ เนี่ย นี่ครับ นี่ครับความเก่านะครับเนี่ย แล้วก็อันนี้นะครับ เวลาเขาสร้างครับเนาะเขาก็หยอดนะครับตรงนี้เป็นช่อนะครับเนาะเป็นช่อชนวนหยอดเข้าไปนะครับ ก็ดูรอยตะไบครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตะไบเก่านะครับเพื่อนๆพี่ผิวกลับมาแล้วนะครับไม่คมนะครับ ไม่คมนะครับนี่ครับดู ตะไบก็ตะไบเก่านะครับ นี่ครับดูผิวนะครับเนี่ย นี่ครับ บางทีนะครับเนาะเล่นพระก็ไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับเนาะเล่นพระเก่าก็ดูให้เก่าครับ มันไม่ต้องมีดูอะไรมากมายแล้วครับเพื่อนๆพี่ นะครับ แต่ถ้าจะไปขายตามที่เขาบอกมีนั่นมีนี่ก็ไปขายไปนะครับแต่ถ้านะครับเราจะใช้เราจะเก็บเราจะเล่นนะครับ ถึงเล่นเก่าครับ มันไม่ได้มีตามจุดที่เขาจะรับซื้อยังไงนะครับ เขาไปจริงนะครับเขารับซื้อจริงเขาก็อาจจะบอกไม่มีตำหนินะครับแต่เขาก็ซื้อครับเพื่อนๆพี่นะครับ เขาซื้ออยู่แล้วครับความเก่านะครับ แต่เขาอาจจะซื้อราคา ไม่ถึงนะครับเขาก็จะเหมือนคำว่าสวดซื้อนั่นแหละครับเนาะมันเป็นสไตล์ครับเนาะ ไม่มีนั่นมีนี่เท่านั้นเท่านี้ก็แล้วแต่นะครับ นี่ครับ นี่ครับดูนะครับวรรณะสนิมครับนี่ สนิมแดงนะครับสนิมเขียวนะครับสนิมดำสนิมน้ำตาลนะครับนี่ครับ นี่ครับแล้วก็มีคราบนะครับดินนะครับผม ดินขี้เบ้าก็ยังอยู่นะครับเนาะฝังดำๆนะครับนี่ครับ ตรงนี้ธรรมชาติแจ๋วแหววแล้วครับเพื่อนๆพี่ นะครับพายเงินนะครับตามุ้งนะครับดินขี้เบ้านะครับ สนิมนะครับมีครบครับ ตอกหลังเต่าเก่านะครับตะไบเก่านะครับนี่ครับ ครบครับ นี่ครับ นี่ครับดูนะครับดูตรงหลังเต่าชิ้นนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย ดูนะครับเขียวนะครับเนาะสนิมเขียวเห็นไหมครับฝังในเนื้อนะครับ นี่ครับความเก่าครับเล่นพระเก่านะครับ ดูให้เก่าครับเพื่อนๆพี่นะครับดูให้เก่าก็แทบจะจบแล้วครับเนาะ ดูให้เก่านะครับ ก็ดูนะครับเนาะ เห็นเพื่อนๆพี่ถามนะครับว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับเนาะจับมาครับ วิธีการสร้างเนาะพระหล่อโบราณ นะครับหล่อช่อก้นนะครับก็ดูผิวครับเนาะ นี่ครับ ผิวพระต้องไม่ตึงนะครับ ตึงนั่นพระใหม่ครับเพื่อนๆพี่ โลหะนะครับเขาจะมีการเซตตัวครับ เห็นไหมครับ เขาจะมีการเซตตัวเขาเรียกการสานกันนะครับ หินมันยังมีก่อนครับเพื่อนๆพี่มันมีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันมี เวลาของมันครับ นะครับมันมีเวลาของมันมันก็หลักธรรมะนั่นแหละครับ เกิดแก่เจ็บตายครับมันมีหลักของมันครับไม่มีอะไรยืนยาวนะครับยืนยงนะครับผม มันจะมีถึงจะเป็นเหล็กเป็นอะไรมันมีการเซตตัวของมันครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ การเซตตัวของมันนะครับแล้วก็มาดูนะครับ เขาตอกหลังดูรอยตอกในร่องนะครับเก่านะครับผม เห็นไหมครับอันนี้ก็ดูสองดูนะครับใจเย็นๆครับเนาะ นี่ครับตามุ้งครับสนิมต่างๆนะครับ นี่ครับ วรรณะต่างๆแล้วก็ อันนี้ก็สำคัญนะครับตะไบครับนี่ครับ ตะไบเก่านะครับผิวกลับหมดเลยครับตะไบต้องเก่านะครับ นี่ครับเห็นไหมครับความเก่านะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับนี่ฟองอากาศครับเพื่อนๆพี่ หรือเม็ดหูดนั่นแหละครับ นี่ครับเม็ดหูดฟองอากาศ เป็นธรรมชาติของพระหล่อโบราณอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ นะครับ ไอ้คำที่ว่านะครับ เก๊เก่าเก๊เก่าอะไรนั่นนะครับเนาะเก๊เก่า เราดูเก่าเก๊เก่า แล้วไปดูพระใหม่พระที่เขาเล่นกัน นะครับมันจะเก๊เก่าจะเก๊เก่ากว่า พระแท้ที่เขาเล่นกันเลยนะครับเนาะมันมีแหละครับเพื่อนๆพี่ว่า นะครับ มันมีแหละครับ มันไม่น่ามีนะครับ นะครับ ก็คือนะครับถึงบอกไปนะครับว่า จะเล่นยังไงนะครับก็เล่นกันไปนะครับผมไม่อยากให้เป็นแบบ รังแกพระแท้นะครับผม แบบว่าคุณจะเล่นคือไม่อยากให้เห็นเงินตัวเงินเนี่ยมันเกินคำสอนของพระพุทธธรรมพระพุทธศาสนานะครับเนาะ มาเหมือนรังแกพระแท้รังแกของครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อเขาเมตตาทำให้นะครับคุณจะเล่นก็เล่นไปครับเนาะมีติ่งตรงนี้รับซื้อเท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไปแต่ไม่น่าว่า ไม่มีติ่งนะครับ ไม่แท้นะครับ เพราะถ้านะครับดูเนื้อหาเป็นหลักมันหนีไม่ออกครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ความรู้สมองเรามีนะครับมันศึกษาได้ครับมันไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ ก็คือที่พูดเนี่ยคือ เราเล่นในแนวทางของเรานะครับแต่ก็ไม่อยากให้แบบ เหมือนแบบบางคนมาตีกรอบนะครับ มาตีกรอบการเล่นนะครับเนาะ ของคนอื่นนะครับ มัน เหมือนมันรังแกพระแท้นะครับผม นะครับ พระเก่านะครับเพื่อนๆพี่สังเกตดีๆนะครับ เห็นไหมครับ คนใหญ่คนดังๆนะครับเนาะเขาจะปั๊ม จะโปรโมทส่วนมากนะครับจะโปรโมทนะครับ พระใหม่ครับ โปรโมทนะครับแรงๆนะครับโปรโมทพระใหม่เพื่ออะไรขายพระใหม่นะครับ แต่เวลาเขาโชว์พระอะไรครับพระเก่านะครับ เขาโชว์พระเก่านะครับ เขาขายพระใหม่เพื่อมาซื้อพระเก่านะครับเก็บนะครับ เพราะพระเก่ามันไม่มีวันลงครับ พระใหม่โปรโมท ยังมีนะครับ ยังมีแบบสร้างใหม่ได้เพราะเกจิบางองค์ก็ยังอยู่นะครับเนาะแต่พระเก่า ไม่มีครับหมดแล้วหมดเลยครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็สังเกตดีๆนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่ครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ